นักวิจัยกำลังหาคำตอบโนวิดกลุ่มผู้ที่ไม่เคยติดเชื้อโควิด -19 หมอยงเผยนักวิจัยกำลังหาคำตอบในกลุ่มโนวิดประชากรไทยประมาณ 20% ที่ไม่เคยติดเชื้อโควิด -19 ในช่วง 3 ปีที่ผ่านมาวันที่ 28 มีนาคม 2566 ศาสตราจารย์นายแพทย์ยงภู่วรวรรณหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิกภาควิชากุมารเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยโพสต์ข้อความเรื่องโนวิดผู้ที่ไม่เคยติดเชื้อโควิด โดยระบุข้อความว่าหลายคนที่สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยโควิดแล้วไม่เป็นโควิดในช่วง 3 ปีที่ผ่านมาเช่นบุคคลในครอบครัวเป็นโควิดแม่ลูกใกล้ชิดกันมากแต่ไม่ติดผู้ที่ทำงานที่มีคนอยู่มากหลีกเลี่ยงยากเช่น ในสถานบันเทิงตลาดสัมผัสผู้คนจำนวนมากก็ไม่เป็นโควิดในช่วง 3 ปีที่ผ่านมาจึงมีการให้คำว่าโนวิดสำหรับการติดเชื้อทุกคนไม่เหมือนกันแตกต่างกันตั้งแต่ไม่มีอาการมีอาการน้อยมากจนถึงปอดบวมเสียชีวิต จากการตรวจเลือดและซักประวัติประมาณว่าประชากรไทยยังไม่เป็นโควิดอยู่ประมาณ 20% ไม่นับรวมเด็กเล็กต่ำกว่า 2 ปีใน 20% นี้บางคนอาจปฏิบัติอย่างเคร่งครัด จึงทำให้ยังไม่ติดแต่บางคนสัมผัสโรคมากทำไมไม่ติด ขณะที่นักวิจัยให้ความสนใจทางพันธุกรรมเช่น HIV จะมียีนจำเพาะต่อต้านการเข้าเซลล์ของเชื้อ HIV แต่ในโควิดยังไม่รู้ว่ามียีนต้านทานโควิดหรือไม่ และถ้ามียีนอะไรกลไกเป็นอย่างไร ภูมิต้านทานที่เกิดจากการได้รับวัคซีนมีส่วนเกี่ยวด้วยหรือไม่หรือกลุ่มโนวิดติดเชื้อไปแล้วอาการน้อยไม่ได้ตรวจหรือตรวจไม่พบก็เป็นได้คงอีกไม่นานงานวิจัยหาความรู้ใหม่จะตอบปริศนาเหล่านี้ได้